มันจะบินแล้วเร็ว
คืออะไร
ลูกมันจะบินแล้วมันเกาะบนรังแล้ว
ไอ้ดำอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ไง
หาไม่ได้ทำ
ทำไงดีอ่ะไม่งั้นฉันไม่ไปเดินนะฉันต้องเฝ้านก
ออกก่อนหน้าขึ้นมานะเนี่ยตัวเล็ก
ใช่เดี๋ยวมันจะบินแล้วเนี่ย เพราะมันห่างกันสามวันนี่แม่มันมานั่งเฝ้าอยู่ มองก็ไม่ค่อยเห็นหน้าหน้ายังไม่นวลเลยอ่ะ ไม่ไหวติง หนูจะบินเลยหรือยังจ๊ะ
เอาไงก็ไม่ไม่เดินนะ
ไม่เอาอ่ะมันเสี่ยง
โอเคโอเค
เฮ้ย น่าตลกว่ะ หนูจะบินยังเอ่ย ไม่แน่ใจว่าจะบินวันนี้หรือเปล่านะ มาป้อนนางดำ เห็นนางดำแล้วส่งเสียงบอกด้วยนะจ๊ะ พ่อนางดำนี่แหละตัวแสบ ตัวแสบตลอด อันนี้มันพ่อหรือแม่เนี่ย เห็นนางดำหรือยังจ๊ะ เห็นนางดำแล้วเหรอเดี๋ยวข้าไปดูดิ เห็นนางดำแล้วบอกด้วยนะหนูสองตัวเนี่ยสองตัวผัวเมีย ลูกก็ จะบินอยู่แล้ว ลูกตัวที่สองเตรียมจะบิน ไหนดำ ไหนนางดำ ข้าไม่ได้ทำอะไรข้าจะมาช่วย ลูกเผือกก็ลองจิบจิบ จะเพิ่งให้ลูกบินนะ อย่าเชียวอย่าเชียว อย่าเชียวนะอย่าเชียวนะ อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง วันนึงก็จะบินแต่วันนี้ก็มีโอกาสตกจากรัง เหมือนรอบก่อนแล้วก็โดนแมวกิน อย่าอย่าอย่า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบินอย่าเพิ่งบิน ไซส์ขนละ ก็คงจะบินพรุ่งนี้ แต่ตัวนี้หน้ายังไม่เหมือนตัวนั้นตัวนั้นหน้าขาวตัวนี้หน้ายังไม่ขาว นกเอี้ยงมากินผลไม้เม็ด ต้นปาล์ม อ๋อเม็ดนี้เองที่พ่อแม่เจ้านก ปลอด หน้านวลเอาไปให้ลูกกิน เคยเห็นมันคาบเม็ดอะไรแดงๆ อร่อยไหมจ๊ะ นกเอี้ยงสาลิกา หัวจุก ส่วนพ่อนกก็ยังเฝ้าอยู่ตรงนี้ พ่อนกก็ยังเฝ้าตรวจการอยู่เฝ้าเราอยู่ น่ารักนะนกพันธุ์นี้ฉลาดด้วย แม่นกเฝ้าอยู่ตรงนี้พ่อนกเฝ้าอยู่อ๋อนี่พ่อนก พ่อนกเฝ้าอยู่ หลังบ้าน ส่วนลูกก็เกาะ หลบมุมอยู่ พ่อก็ยังอยู่ตรงนี้ พ่อหรือแม่ก็ไม่รู้ ดูก็ไม่ออก นี่น่าจะแม่
พรุ่งนี้ต้องกักอีดำไว้ทั้งวันต้องแต่เมื่อคืนตั้งแต่เมื่อคืน
นี่เนี่ยไซส์ขนละแต่ก็มีความเสี่ยงที่จะบินวันนี้ก็ได้
เออ
แต่ตัวมันเล็ก ขนาดไซส์ขนยังโซซัสโซเซขนาดนี้ แล้วจะบินได้หรอหนูจ๋า นี่ขนยังไม่ค่อยขึ้นเลยด้านหลังเห็นปะ ด้านหลังยังแหว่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 ง
มันกี่เดือนแล้วเหรอ
เออทำไมหมอกขาวอ่ะ
มันขนไม่ทันเลย
งง เนี่ยปีกยังอ่อนๆอยู่เลยอ่ะ ปีกยังไม่เต็มเลยอ่ะ ขอให้รอดนะหนู ตายมาหลายตัวแล้ว เอ๊ะทำไมขนมันแหว่งๆอ่ะขาวๆแปลกมากเลย ตัวตัวนี้มันตัวเมียหน้าไม่ค่อยขาว
อ๋อเหรอ
ไม่รู้ไง เนี่ยพ่อแม่ก็บินมา บินมาส่อง บินมาดูลาดเราอีดำก็ไม่โผล่มาสักที
เสียงน่ารักจัง
แต่นกพันธุ์นี้มันช่วยกันเลี้ยงลูกดีเนาะ
อืม
ทั้งพ่อทั้งแม่ อ้าวยังไม่ทันป้อนลูกเลยเอาไปแหละ ไอ้นกพันธุ์นี้มีไป search ดูใน YouTube นะฝนตกมันเอาปีกมาบังลูกด้วย
โอ้ยน่ารักจังเลย นกชื่อนกนกชื่อนกอะไร
มันฉลาด นกประหลอดหน้านวล เพิ่งเคยเห็นนี่แหละแต่ก่อน ไม่เคยเห็นเลย
ก็เหมือนไก่นะเวลาฝนตกเนี่ยมันก็
คุมลูก
มันก็เอาปีกมาคุมลูก
ใช่แบบนั้นแหละ ลูกนกตกจากรังมาอยู่ตรง ในกล่องที่เรากำทำกันไว้ ดูซิว่าแม่มันจะมาเลี้ยงไหม ลูกเองตกอยู่ตรงนั้นนะเองจะเลี้ยงไงเนาะ ไม่เห็นลูกเองเหรอ รู้ว่าลูกเองตกมาที่พื้นแล้ว งงกับมันจริง มันไม่ยอมป้อนลูกอะ ลูกเองอยู่ไหนเลยไปป้อนซะแล้ว ลูกหิวป้อนซะ ลูกเองก็อยู่ตรงนั้นแหละป้อนสิ ทำไมไม่เห็นลูกนกแปลกมาก ลูกเองอยู่ไหนอะ ช่วยลูกเองไงดี ให้ข้าช่วยไงดี อันนี้คือพ่อนกแน่ๆเลยหงอนใหญ่ ช่วยไงดีอะจ๊ะ หืม ลูกเองตกมาตรงพื้น หลังตู้เนี่ย ข้าอุตส่าห์ทำขอบไว้ให้มันก็ตกลงมาโดนแมวกินไปแล้ว อย่าพึ่งเธออย่าพึ่งแม่พ่อมันมาอย่าพึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยายา เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหรือแม่มันมา
ผู้เชี่ยวชาญกังวลนะเพื่อน
พ่อดูสักทีสิ ลูกเองก็ไม่เห็น